นิทานจากโลกตะวันออก นิทานประเทศจีน เรื่องทำไมปูจึงตัวแบน กาลครั้งหนึ่ง เมื่อสัตว์ทุกตัวยังพูดได้ และปูก็มีลำตัวกลมๆ วันหนึ่ง ขณะที่ปูเดินเล่นอยู่ในทุ่งนา ก็มีเจ้าวัวตัวอ้วนมาแอบขโมยกินต้นข้าวของชาวนา ปูจึงตะโกนดังลั่น เจ้าข้าเอ้ย วัวขโมยกินข้าว วัวก็โมโห แล้วก็เรื่องอะไรของเจ้าล่ะ เจ้าเองก็ตัดต้นข้าวขาดเยอะเหมือนกัน แต่ปูก็ไม่ฟัง ยังตะโกนไม่ยอมหยุดปาก วัวขี้โมโห วัวขโมยกินข้าว วัวสุดจะทนจึงยกเท้ามาหือมากระทืบปู จนตัวแบนแต๊แต่เลือดไหลออกหมดตัว จริงๆแล้ว เลือดของปูมีสีฟ้าใสจนเกือบไม่มีสี ทำให้คนคิดว่าปูไม่มีเลือดนั่นเอง ตั้งแต่นั้นมาปูจึงมีตัวแบนและไม่มีเลือดมาจนถึงทุกวันนี้